คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมและเด็กหนูไม่ควรลอกเลียนแบบการดื่มสุราทำให้เมาไม่ดีต่อสุขภาพโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไป ที่ จังหวัดระยองนะครับผมไปชมฟุตบอลนัดที่ สามสิบสาม ไทยลีกสองนะครับผมระหว่าง ทีม ระยองกับสมุทรปราการซิตี้นะครับผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงครับ ไปรับชมกันเลย เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงจังหวัดระยองนะครับผมตอนนี้ถึงอยู่ที่วัดละหารไร่นะครับผมเป็นวัดที่สำคัญวัดหนึ่งของชาวระยองนะครับผม นะครับเดี๋ยวเราไปไหว้หลวงปู่ทิมกันครับไปครับ
นี่งำเลย แล้ว น่ารักจังเลย ในกล้องด้วยนี่ในกล้องด้วย
อ่ะครับตอนนี้เรามาถึงอุทยาน เขาแหลมหญ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างไปครับ เราจะไปไหนกันครับ
ตอนนี้เราจะไปเขาแหลมหญ้า
ไปทำอะไรครับ
เดินเล่นนะ ไปทำอะไรพี่ตอนนี้
ฮะ
เราไปทำอะไรกัน
ไปเดินเล่นครับ
ไปเดินเล่นใช่เราไปเดินเล่นชมวิวเราไปชมวิว
ไปหาสุนทรภู่
ไปหาสาว ไปหาสาวก่อน
นะครับนี่นางเงือกครับนางเงือก
ไม่ไม่ไม่ผีเสื้อสมุทรดิ
นางเงือกครับนางเงือก
ผีเสื้อสมุทร
อ๋อเหรอผีเสื้อสมุทรเหรอ
ผีเสื้อสมุทรผีเสื้อสมุทร
ใช่เหรอ ลองดู
อย่าเสียงอย่าเสียง
อันนี้ก็เป็นเส้นทางเดินไปดูชมทางธรรมชาตินะครับผมเดี๋ยวเราเดินไปดูกันครับว่าเป็นไงบ้าง แล้วลิงพักเที่ยงเหรอ
เออ ลิงพักเที่ยงไม่เลยไม่มีตอนนี้
เออถึงว่าบ่ายโมงพอดีพักเที่ยงยังไม่เลิกยังไม่ถึงเวลากิน
เออ
ลิงเป็นที่ครับที่ บรรยากาศตอนนี้ก็ ไม่ร้อนแต่อากาศกำลังดี
กำลังดี ไม่ค่อยดีนะตอนนี้
มันจ้าซะเหลือเกิน
ดีไม่ดีนี่หน้ามืดนะ โอเล่
นะครับเดินจนร้อน ร้อนจริงๆ นะครับตอนนี้เรากำลังจะกลับครับโดยนั่งสองแถวครับแปดบาทตลอดสายครับ
เย่
ใช่ไหมแปดบาทปะ สามสิบบาทเหรอ โดนสามสิบบาท ไปหาหาแสงจันทร์กระจ่าง
เมียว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 
ว่าไม่ใช่แมว
ตัวเล็กน่ารักดีว่ะ
เข้าไปเล่นเนี่ย
เออ ขึ้นมาขึ้นปล่อย ขึ้นมาปล่อยสุดนะครับ พอขากลับปล่อยไม่สุดครับ ต้องเดินเดินบล็อกแรลลี่ครับ อ่าครับตอนนี้เราก็มาถึงหาดแหลมเจริญนะครับ แหลมเจริญซีฟู้ดอยู่ตรงนู้นครับอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นแหลมเจริญซีฟู้ด นี่มันก็จะเป็นพื้นที่วันนี้มีงานคอนเสิร์ตด้วยนะครับไม่รู้คอนเสิร์ตอะไร คอนเสิร์ตเล็กๆวันนี้เราก็จะมาตามหาร้านกาแฟที่ คิวเทกินนะครับ มาตามหาจนเจอกว่าจะเจอขับมาเกือบสุดหาด สุดจริง
เกือบนะว่ามันสุดแล้วนะ
ๆ สุดหาด ตามหาตั้งนาน ครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ เอาอเมริกาโน่ นี่ครับบรรยากาศริมทะเลอันแสนชิลก่อนจะไปดูฟุตบอลนะครับ จิบกาแฟก่อนอีกสักแก้ว สุดยอด ยังตามมาจนเจอไอ้ยังตามมาจนเจอ
เพิ่งจะด่าเมื่อกี้ก็ไม่ทำคลิป
เพิ่งตามมาจนเจอโอ้โหพี่ดิวดิ
ไปไหนมา
ไปล่อพี่แล้วก็เพิ่งวนมานี่
น้องติดไหม
เดี๋ยวนะ ชื่อช่องอะไร
พี่ผามึงอ่ะให้มึงอ่ะทำแท็กช่องให้มันชัดเจน
เดี๋ยวว่าหนูเปลี่ยนชื่ออยู่
เฮ้ยไปทำอะไรผิดมาปะเนี่ยเปลี่ยนชื่อช่องหนีเนี่ย
สุดท้ายเราก็ได้กาแฟที่ต้องการครับตามหาตั้งนาน ตามคิวเทมาเกือบครึ่งวันครับกว่าจะหาเจอ เอ้ยตะกร้า บ้านอะไรก็ไม่บอกดูไหม เยี่ยเดินเดียว
สายปอน
ทะเลเว้ย โอ้ย
โอ้ยไป เบรกไม่อยู่ I'm coming หาดแหลมเจริญ
ซีฟู้ด
ก็มีซีฟู้ด
แหลมเจริญซีฟู้ด
เกี่ยวที่อะไรกับซีฟู้ด
พวกกลัวน้ำมันไม่ยอมลงมาเล่นน้ำ ผลบ้าเลยกลัวน้ำ โอ้ยโดนละคัน น้ำมันเค็ม น้ำมันเค็ม ตอนนี้ก็ แดดกำลังดีเลยครับ สี่โมงจะห้าโมงแล้ว
กินกันทำไมวะกินแล้วไม่ทิ้งเนี่ย
นี่ครับเก็บขยะให้เป็นสิ่งที่ดี
เหี้ยแดกแล้วไม่เก็บทิ้งไอ้เหี้ย
ใช่ครับเราต้องเก็บขยะเราต้องช่วยกัน
กินแล้วไม่ทิ้งก็อย่ากิน ท้อว่ะ
อ่ะครับผมต่อไปเราจะไปสนามบอลกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปพบกันครับที่สนามบอล อบจระยองครับ
แบตหมดนะ
อ่ะครับตอนนี้ก็มาถึงสนามกีฬากลางจังหวัดระยองแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันครับบรรยากาศว่าแฟนบอลเป็นไงบ้างครับไปครับเชิญครับ อ่ะครับนี่ครับเรามาข้างในกันแล้วนะครับผมในสนามนะครับผมนี่ครับเป็นบรรยากาศของแฟนบอลก่อนเข้าสนามนะครับผมไปครับเดี๋ยวไปดูกันครับวันนี้แฟนคลับเขาเลี้ยงเป็นนัดสุดท้ายนะครับวันนี้เป็นนัดสุดท้ายของระยองของเลกของซีซั่นนี้นะครับผมไปครับ
นะครับตอนนี้นำไปแล้ว ติดไหมวะเนี่ยไม่ติดนะ ครับก็ตอนนี้ก็ระยองนำปราการ สองศูนย์ แล้วนี่ดูนี่เลย ตามที่เห็นเลย แล้วก็มาชมบรรยากาศกันต่อนี่ก็กำลังมันเลยฮะตอนนี้
สี่ประตูต่อศูนย์ครับตอนนี้ระยองนำสมุทรปราการ ตอนนี้นาทีที่สี่สิบสามครับระยองทิ้งห่างเป็นห้าศูนย์ หมดเวลาครึ่งแรกครับตอนนี้ระยองนำอยู่ห้าประตูต่อศูนย์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าครึ่งหลังสมุทรปราการซิตี้จะตีตื้นได้หรือเปล่าหรือระยองจะเป็น หกลูก ไปดูกันครับครึ่งหลัง โอเคครับเรามาสัมภาษณ์แฟนบอลระยองนะครับว่า ครึ่งหลังนี่จะเป็นอย่างไรบ้าง ขออนุญาตครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคิดว่าครึ่งหลังจะเป็นอย่างไรครับอย่างไรบ้างครับรูปเกม
คิดว่าสกอร์น่าจะไหลครับ อาจจะมีมากกว่าหกเมตรครับ
โอ้
ครับ
กะไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ก็ตีไว้สักหกศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วกันนะครับ
อ๋อเอาบางๆพอนะครับอ๋อโอเค
ครับ ถ้าเขาไม่เปลี่ยนตัวออกหรือปรับเปลี่ยนลดเกมรุกลงอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
สกอร์น่าจะไหลมากกว่าหกเมตร
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
นะครับผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้นะครับผลสกอร์จบกันที่ด้วยแปดประตูต่อสี่นะครับผม วันนี้สนุกมากครับเกมลูกเกมมันมากนะครับผมวันนี้ทั้งสองทีมเล่นกันอย่างเต็มที่นะครับทั้งที่ครึ่งแรกนะครับโดนปราการโดนนำไปก่อนห้าประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็จบด้วยแปดประตูต่อสี่ครับวันนี้โอเคครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศโดยรวมกันต่อครับผม
สามแต้มครับวันนี้ เราเราจะไปไทยลีกครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่อความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีใจครับที่ทีมสามารถเก็บชัยชนะแล้วก็การันตีไปรอบเพลย์ออฟ
อ่าครับผมอ่าแล้วถ้าได้ไปไทยลีกนี่ คิดว่าได้ไปไหมครับปีนี้
ก็ก็ตั้งเป้าว่าเราก็ไหนๆก็มาถึงรอบเพลย์ออฟแล้วเราก็แน่นอนครับก็ตั้งเป้าต้องไปไทยลีกให้ได้ครับ
โอเคครับโอเคครับขอบคุณมากครับผมขอให้โชคดีครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ครับผม สวัสดีครับพี่อ๋อเป็นไงครับความรู้สึกวันนี้พี่
ครับ ก็สองทีมก็เล่นกันเต็มที่นะครับ เหมือนกับไม่รับกันเลย ใส่กันเต็มที่เลย ระยองคิดว่าจะสกอร์ขาดลอย ก็โดนไปสี่เม็ด
ครับผม
ก็เกินคาดทั้งฝั่งเจ้าบ้านแล้วก็ทีมเยือนเลยทั้งคู่เลยครับ
อ่าความรู้สึกที่จะได้เพย์ออฟครับเป็นไงบ้างพี่
ก็จากที่คุยกับนักเตะแล้วทีมงานแล้วแฟนคลับก็พร้อมจะไปแล้วก็เขาพร้อมจะขึ้น
ครับ โอเคครับ
แต่ก็ต้องดูว่าเจอใครแล้วสถานการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงอะไรเงี้ย
โอเคครับโอเคครับขอให้โชคดีครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผมครับครับ
ครับก็ ก็จะถามความรู้สึกของวันนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ อ่าระยอง เอฟ ซี
ก็ดีใจครับได้ไปเล่น เพย์ออฟนะครับก็ความหวังว่าจะขึ้นไทยลีกนะครับไปด้วยกัน พี่น้องชาว ม้านิลมังกรระยอง เอฟ ซี สู้ๆครับ
ขอบคุณครับ
ขอถามความรู้สึกที่ได้เข้ารอบเพย์ออฟหน่อยครับ
เออความรู้สึกก็คือมันต้องดีใจอยู่แล้วใช่ไหมเราได้ไปเพย์ออฟแน่ๆเพราะฉะนั้น
ขอตัวแทนหนึ่งคนครับ
มันต้องไปไทยลีก นะครับ
เราจะไปไทยลีก โอเลโอเลโอเลโอ เราจะไปไทยลีก ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณครับ
สุดยอดพวกเราเชียร์ระยอง ระยองของเรายิ่งใหญ่บุกเข้าไปลุยเข้าไปคว้าใจให้ได้มาครองนี่คือเสียงฮาร์ดคอร์พวกเราเจ้ามามังกรมาเชียร์ระยองมาเชียร์ระยอง ระยองระยอง ระยองระยอง ระยอง
ขอบคุณครับ
ใจมากนนท์ใจ
ครับผมครับ
กระเป๋าใครกระเป๋าใคร ผมเก็บไม่เป็นเลยรุ่นนี้ไม่เคยใช้ไงก็ดึงไม่
ระยอง
ระยองเว้ย โอเค กระเป๋าใครครับกระเป๋าใคร
คลิปนี้ก็เป็นการที่จบที่เรียบร้อยนะครับผมที่จังหวัด ระยองนะครับผม โดยที่ระยองชนะไปแปดประตูต่อสี่นะครับผมวันนี้ก็เรียบร้อยครับเต็มที่ครับแฟนคลับขอบคุณแฟนคลับระยองมากๆครับผม นะครับวันนี้ ยินดีมากครับ ปลื้มปิ่มมากเลยครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผม ต้องขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอบคุณมากๆครับผมแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ